No. No. No.
Do it better than anybody you ever seen. Do it. No one man should have all that power. The clock ticking, I just count the hours.
สวัสดีค่ะ พบกับพี่นานาและรายการ Geek Popcorn สำหรับเดือนมีนาคมต้อนรับซัมเมอร์ พี่นานาก็ได้นำ10หนังน่าดูมาฝากทุกคนค่ะ แต่จะมีเรื่องอะไรกันบ้างนั้นไปชมกันเลย
Mutants. They're gone now.
I hurt myself today to see if I still feel.
สำหรับภาคที่ 3 ของ Wolverine หรือในชื่อใหม่โลแกน ซึ่งเป็นหนังภาคแยกจากเรื่องราวเหล่ามนุษย์กลายพันธุ์ X-Men เป็นการดำเนินเรื่องราวให้หลังจากเหตุการณ์ใน X-Men Days of Future Past เมื่อในอนาคตเหล่ามนุษย์กลายพันธุ์เข้าสู่ยุคล่มสลาย และเหลือจำนวนอยู่เพียงน้อยนิด โลแกนที่รับบทโดยฮิวจ์ แจ็คแมน ในบทคุณลุงวัยเกษียณคือผู้ดูแลคนเดียวของ Professor X หรือซาเวีย ที่รับบทโดยแพทริก สจวตในวัยรุ่นโรยที่กำลังประสบปัญหาอาการความจำเสื่อม ขณะที่ตัวโลแกนเองก็ประสบกับปัญหาอาการบาดเจ็บเรื้อรัง เนื่องจากความสามารถในการเยียวยาตัวเองได้ถดถอยลง เมื่อถึงวาระสุดท้ายของเหล่ามนุษย์กลายพันธุ์ โลแกนได้พบกับเด็กหญิงลอร่า คินนี่ หรือ X-23 ที่รับบทโดยแดฟนี่ คีน ซึ่งเป็นร่างโคลนของเขาจากโครงการ Weapon X อีกทั้งมีความสามารถพิเศษเหมือนกัน เขาจึงต้องรับหน้าที่ปกป้องเด็กหญิงให้รอดพ้นจากการตามล่าของกลุ่มมนุษย์ไซบอร์กซึ่งหวังใช้ประโยชน์จากพลังของเธอ โดยสำหรับผลงานเรื่องนี้นอกจากจะถือเป็นการกลับมารับหน้าที่กำกับอีกครั้งของเจมส์ แมนโกลซึ่งเพิ่งฝากผลงานการกำกับไว้ในภาคที่ผ่านมาอย่าง The Wolverine ปี 2013 และนี่ยังถือเป็นผลงานสั่งลาบทบาทโลแกนหรือ Wolverine ของฮิวจ์ แจ็คแมนหลังจากสร้างชื่อเสียงจนทำให้เขาเป็นที่จดจำในบทนี้มาเป็นเวลา 16 ปี ติดตามเรื่องราวของเหล่ามนุษย์กลายพันธุ์ผู้หลงเหลือในมุมมองใหม่ สู่วิถีของปุถุชนคนธรรมดา ในแบบที่ไม่เคยสัมผัสได้จากเหล่า X-Men ในโลแกนภาค 3
I would keep myself. I would find a way.
Logan, you still have time.
This is your time.
Power Rangers ขบวนการ 5 สีขวัญใจรุ่นเดอะที่คนอายุตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไปน่าจะรู้จักกันดี ซึ่งหลังจากห่างหายไปนานกว่า 20 ปี ในปี 2017 นี้พวกเขากำลังจะกลับมาอีกครั้ง โดยทีมสร้าง Lion Gate ที่หยิบเอาเรื่องราวของเหล่าหนุ่มสาวผู้มีพลังพิเศษมาเล่าใหม่ แต่ยังคงองค์ประกอบพื้นฐานเดิม ผ่านการเขียนบทจากแอชลีย์ มิลเลอร์ และแซ็ก สแตนส์ผู้เขียนบททอเทพเจ้าสายฟ้าสำหรับความเป็นมาของ Power Rangers นั้นมีจุดเริ่มต้นมาจากจูเรนเจอร์ของญี่ปุ่น ซึ่งถูกซื้อลิขสิทธิ์มาดัดแปลงใหม่โดยซาบันเอนเตอร์เทนเมนต์ก่อนจะถูก Fox นำมาสร้างเป็นฉบับ movie และถูกสร้างเป็นฉบับซีรีส์โดย Walt Disney ในเวลาต่อมา จนกระทั่งปี 2012 ลิขสิทธิ์ก็กลับมาเป็นของซาบันอย่างเต็มตัว โดยสำหรับนักแสดงผู้มารับบทตัวละครในเวอร์ชั่นนี้ ก็ได้หนุ่มสาวนักแสดงรุ่นใหม่มาร่วมถ่ายทอดเรื่องราวอย่างคับคั่ง เรื่องราวของเด็กวัยรุ่นมีปัญหาทั้ง 5 ได้แก่ เจสัน บิลลี่ แซค คิมเบอร์ลี่ และทรินี่ ในโรงเรียนพิเศษของเมืองแองเจิลโกรฟ ที่นอกจากจะต้องรับมือกับปัญหาในครอบครัวและการถูกกลั่นแกล้งในโรงเรียนแล้ว พวกเขาก็ได้เข้าไปพัวพันกับวัตถุแปลกปลอมบางอย่างจากนอกโลกในเขตหวงห้าม จนเป็นที่มาของเรื่องราวเหลือเชื่อ เมื่ออยู่ๆ พวกเขากลายเป็นผู้มีพลังพิเศษสุดแข็งแกร่ง ที่มาพร้อมกับการปรากฏตัวของศัตรูร้ายที่ตามเอาชีวิตพวกเขา จุดเริ่มต้นของการต่อสู้ของเหล่า Power Rangers จึงเริ่มต้นขึ้น Red Ranger หรือเจสัน ลี สกอต อดีตรักบี้หนุ่มระดับตำนานประจำลีกในเมืองแองเจิลโกรฟที่อยู่ระหว่างการค้นหาตัวเอง Blue Ranger หรือบิลลี่ แครนสตัน เด็กหนุ่มอ่อนไหวผู้ประสบปัญหาในการเข้าสังคม และถูกกลั่นแกล้งจนไม่ค่อยมีเพื่อนแม้จะเป็นคนจิตใจดี Black Ranger หรือแซค เทเลอร์ เด็กหนุ่มองอาจผู้หยิ่งผยอง มีบุคลิกภายนอกเป็นเหมือนคนเย็นชาและภูมิใจในตัวเอง ทั้งที่ความจริงแล้วปกปิดความลับบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกด้อยกว่าคนอื่น Pink Ranger หรือคิมเบอร์ลี่ ฮาร์ต เด็กสาวหัวโจกตัวแสบขี้หงุดหงิดที่มักก่อเรื่องสร้างปัญหาเพื่อปิดบังความรู้สึกเปราะบางในจิตใจ Yellow Ranger หรือทรีนี่ เด็กสาวที่มักย้ายโรงเรียนบ่อยตามพ่อแม่จนไม่มีเพื่อนสนิทและปฏิเสธที่จะสนิทสนมกับใคร ทั้งที่ความจริงแล้วสิ่งที่เธอต้องการมากที่สุดก็คือเพื่อน ริต้า ริพอซา ศัตรูตัวร้ายของเหล่า Power Rangers ปรากฏตัวขึ้นหลังจากเหล่า Power Rangers ได้รับพลังพิเศษ
Do it better than anybody you ever seen. Do it. No one man To have all that power. The clock ticking, I just count the hours.
They did not save your life. They stole it.
Ghost in the Shell สร้างจากหนังสือการ์ตูนของชิโร่ มาซามุเนะ ตีพิมพ์ครั้งแรกในปี 1989 ต่อมาถูกสร้างเป็นแอนิเมชัน2ภาคที่ชื่อว่า Ghost in the Shell และ Ghost in the Shell 2 ในปี 2004 ซึ่งการกลับมาครั้งนี้เป็นผลงานการสร้างของฝั่งฮอลลีวูด โดยได้นักแสดงสาวสุดเซ็กซี่อย่างสการ์เลต โจแฮนสันมารับบท The Major ตัวเอกของเรื่อง Ghost in the Shell นั้นเปรียบได้กับตัวเรา คือตัวเราประกอบไปด้วยร่างกายซึ่งก็เปรียบเสมือนเปลือกหรือ shell ที่เรามองกันได้ด้วยตาเปล่า แต่อีกส่วนที่เป็นจิตวิญญาณเราอาจมองไม่เห็น แต่รับรู้กันว่ามันมี ซึ่งในเรื่องมันถูกเรียกว่า Ghost แม้เมเจอร์จะเป็นไซบอร์ก แต่เธอมีความรู้สึกนึกคิดและจิตใจ มันคงมี Ghost อยู่ตรงไหนสักแห่งในตัวของเธอ เมเจอร์สาวไซบอร์กระดับสูงในหน่วยรักษาความสงบที่ 9 หน้าที่ของเธอก็คือดูแลความปลอดภัยในประเทศญี่ปุ่น โดยเฉพาะคดีที่ไม่ธรรมดา ด้วยความเป็นไซบอร์ก ร่างกายและความทรงจำบางส่วนไม่ได้เป็นของพวกเขาโดยถาวร พวกเขามีสิทธิ์ที่จะลาออก แต่ก็ต้องคืนร่างกายและความทรงจำให้กับทางการ ขณะที่เมเจอร์กำลังปฏิบัติหน้าที่ของเธออยู่นั้น เธอก็เริ่มฉุกคิดขึ้นมาแล้วเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง ว่าเธอเป็นใคร อดีตของเธอคือใครกันแน่ หรือว่าสิ่งที่เธอได้รับรู้มาทั้งหมดคือเรื่องโกหก
I'm on site.
อสุรกายหน้าขนกำลังจะกลับมาอีกครั้งกับคิงคองยักษ์ตัวใหม่จากผู้สร้างก็อดซิลล่า 2014 ซึ่งล่าสุด Warner Brothers ร่วมกับ Legendary Pictures ก็ได้ปล่อยตัวอย่างแรกออกมา พร้อมภาพหัวกะโหลกขนาดยักษ์สะดุดตา ซึ่งครั้งนี้เป็นการเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในยุค 70 และไม่ได้เกี่ยวข้องกับหนังคิงคองฉบับก่อนๆแต่อย่างใด หนังได้ทอม ฮิดเดิลสตันร่วมด้วยนักแสดงอีกคับคั่งทั้งซามูเอล แจ็กสัน จอห์น กูดแมน และเทียนจิง นักแสดงสาวชาวจีน ว่าด้วยเรื่องราวการเดินทางของช่างภาพหนังสือพิมพ์สาววีเวอร์ในภารกิจเยือนเกาะลึกลับแห่งหนึ่งกับคณะทีมสำรวจติดอาวุธภายใต้การคุ้มครองของผู้กองเจมส์ คอนราด อดีตเจ้าหน้าที่ทีมสำรวจ แต่ปรากฏว่าสถานการณ์ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิด เมื่อจุดประสงค์ที่แท้จริงของการมาเยือนเกาะลึกลับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับยุคประวัติศาสตร์ที่สาบสูญนี้ได้ถูกเปิดเผย พร้อมด้วยอันตรายจากการปรากฏตัวของคิงคองขนาดยักษ์ที่จู่โจมพวกเขาแบบไม่ทันตั้งตัว รวมไปถึงการเผชิญหน้ากับอันตรายในป่าลึกอื่นๆ ที่จะเปิดทุกอณูสัมผัสให้ตื่นตัวมากกว่าที่คุณเคยเห็น อะไรคือประวัติศาสตร์ที่สาบสูญ วีเวอร์และคอนราดรวมถึงลูกทีมสำรวจจะเอาชีวิตรอดจากสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ครั้งนี้ได้อย่างไร ติดตามความคืบหน้าและพิสูจน์เรื่องราวทั้งหมดได้ในโรงภาพยนตร์นะคะ
How lovely to make your acquaintance.
Want to see me do a trick?
What happens when the last petal falls?
The master remains a beast forever.
การกลับมาอีกเวอร์ชั่นของโฉมงามกับเจ้าชายอสูรเทพนิยายคลาสสิกที่ดัดแปลงมาจากภาพยนตร์แอนิเมชันของดิสนีย์ภาพยนตร์สุดตื่นตาตื่นใจเวอร์วังอลังการเฉลิมฉลองสุดยอดเทพนิยายอันเป็นที่รักที่เคยเล่าขานคือการผจญภัยอันน่ามหัศจรรย์ของเบลหญิงสาวแสนสวยสดใสและเด็ดเดี่ยวผู้ที่ถูกกักขังอยู่ในปราสาทของบีสแม้จะตกอยู่ในความกลัวเธอก็ได้ผูกมิตรกับเหล่าชาวปราสาทผู้ต้องมนต์และเรียนรู้ที่จะมองข้ามรูปลักษณ์ภายนอกอันน่าหวาดกลัวของบีสเพื่อให้เห็นความอ่อนโยนของเจ้าชายที่แท้จริงที่อยู่ภายใน โดยฉบับปี 2017 นี้ได้เอมม่า วัตสันหรือเฮอร์ไมโอนี่จากแฮร์รี่พอตเตอร์มารับบทเป็นโฉมงามหรือเบลลูกสาวเศรษฐีผู้แสนอาภัพประกบคู่กับแดนสตีเวนหรือเจ้าชายอสูรรูปร่างกำยำซึ่งต้องคำสาปทั้งนี้เรื่องราวความรักของทั้งสองจะถูกนำกลับมารีเมคใหม่อีกครั้งในรูปแบบคนแสดงโดยดิสนีย์เช่นเคย
Certain as the sun. Tell us all the sky is on the sky.
Choose life. Choose Facebook, Twitter, Instagram, and hope that someone, somewhere cares.
I'm home.
Trainspotting ออกฉายในปี 1996 ดัดแปลงจากนิยายสุดอื้อฉาวของเออร์ไวน์ เวลช์ นักเขียนชาวสกอตที่ว่าด้วยแก๊งรวมตัวแสบแห่งเอดินเบิร์กที่ใช้ชีวิตไปวันๆแบบว่างงานกินภาษีรัฐและติดยางอมแงม ด้วยสไตล์อันเป็นเอกลักษณ์และเนื้อหาอันสุดโต่งของหนังเรื่องนี้ก็ทำให้มันกลายเป็นวิดีโอหนังนอกกระแสที่ขายดีที่สุดในยุคนั้นมาแล้ว แดนนี่บอยผู้กำกับเคยกล่าวไว้เมื่อปี 2008 ว่า T2 Trainspotting นั้นจะเริ่มถ่ายทำได้ก็ต่อเมื่อนักแสดงนำหลักๆอย่างแม็กเกรเกอร์และมิลเลอร์ดูมีอายุมากขึ้นอีกสักหน่อย แต่ปัญหาก็คือ2นักแสดงดังกล่าวกลับดูไม่ต่างไปจากเมื่อตอนปี 1996 ในภาคนี้ 4 ดารานำชุดเดิมยังยวนแม็กเกรเกอร์ จอห์นนี่ลี มิลเลอร์ โรเบิร์ต คาร์ไลล์ และอีเวน เบรมเนอร์ ยังคงกลับมาสวมบทเป็นเรนตัน ซิกบอย เบกบี้ และสปัตซึ่งเนื้อหาของภาคนี้จะเข้มข้นเหมือนเดิมเพราะเขียนบทโดยจอห์น ฮอตคนเดิมจากภาคที่แล้ว มารอดูกันว่ามิตรภาพของพวกเขายังแน่นแฟ้นเหมือนเดิมหรือไม่ใน T2 Trainspotting
And smother the pain with an unknown dose of an unknown drug made in somebody's kitchen, and then take a deep breath.
この人今頃どうしてんのかな。
それあれだろ。
行方不明の人書いてたってこと？
社会的なメッセージとか。
Japanese Girls Never Die เป็นผลงานเรื่องใหม่ของไดโกะ มัตสึอิที่บอกเล่าเรื่องราวของคนญี่ปุ่น 3 เจเนอเรชันซึ่งต่างต้องการเรียกร้องความเท่าเทียมทางเพศให้แก่ผู้หญิง หนังสร้างจากนิยายของนักเขียนสาวมาริโกะ ยามาอุจิ โดยได้สองนักแสดงสาวมาแรงประจำเกาะญี่ปุ่นยังยู อาโออิ และมิซึอิ ทาคาฮาตะ ที่ตีประเด็นเรื่องความแตกต่างทางเพศ การเหยียดอายุ และความไม่สมประกอบของสังคมขณะเดียวกันก็แสดงให้เห็นถึงความเชื่อว่าในอนาคตทุกเพศจะเท่าเทียมเสมอกัน ฮารุโกะ อาซุมิ พนักงานออฟฟิศสาวโสดวัย 27 ปี เธอหายตัวไป และเธอหายไปไหน มีเพียงเขาเท่านั้นที่รู้คำตอบ ยู อาโออิ ที่รับบทฮารุโกะ อาซุมิ สาวสวย โสด แต่มักจะนกเรื่องผู้ชายมาตั้งแต่เกิด ล่าสุดหลังจากโดนเทจนหัวใจพัง ฮารุโกะก็ได้หายตัวไปอย่างลึกลับการหายตัวไปของฮารุโกะทำให้เกิดกระแสตามคืนฮารุโกะโดยการพ่นโปสเตอร์ตามหาเธอไปทั่วเมือง สาวๆต่างอยากรู้ว่าใครกันที่ทำให้ฮารุโกะสาวนิสัยดีต้องหัวใจพัง เรื่องราวของฮารุโกะโดนใจวัยรุ่นทั่วญี่ปุ่น กลุ่มเด็กสาววัยรุ่นเริ่มรวมตัวเป็นเกิร์ลแก๊งเพื่อทำร้ายผู้ชายที่ชอบผลักอกผู้หญิง สุดท้ายแล้วเพื่อนๆจะตามหาฮารุโกะเจอไหม และผู้ชายคนไหนกันแน่ที่ทำให้ฮารุโกะต้องหายตัวไป
男性を狙った暴行事件が頻発しています。警察は男性の夜道の一人歩きは控えるように促す異例の通達を各警察署に行いました。
ในยุคต้นๆของประเทศจีนได้เกิดสงครามกลางเมืองขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกหัวระแหง นักรบผู้กำชัยชนะคนใหม่เกาหญิงส่งลูกชายของเขาที่ชื่อเกาเชาหลุนไปปกครองเมืองเล็กๆที่ห่างไกล เนื่องจากเกาเชาหลุนเป็นคนเลือดเย็นเจ้าอารมณ์ เขาจึงทำการเข่นฆ่าผู้บริสุทธิ์มากมายทำให้เกิดการพลัดพรากและกำพร้าอยู่ทุกวี่ทุกวัน จากนั้นได้เกิดกลุ่มผู้แข็งขืนและจับตัวเกาเชาหลุนไว้ผู้บัญชาการกองกำลังปกป้องเมืองหยางคีนานได้ทำการสอบสวนคดีและพิพากษาให้ประหารชีวิตเขา เกาหญิงผู้เป็นพ่อทราบเรื่องที่เกิดขึ้น จึงเดินทางมาและสั่งให้ปล่อยตัวเกาเชาหลุน แต่ก็เกิดอุปสรรคจากผู้คนที่ต่อต้าน กองทัพของเกาหญิงจึงบุกโจมตีและฆ่าผู้คนตายไปเป็นจำนวนมาก ขณะนั้นได้เกิดวีรบุรุษขึ้นมามากมาย ที่สาบานจะต่อสู้เพื่อปกป้องบ้านเกิดของพวกเขา โอเวอร์ไซส์หรือชื่อไทยโอเวอร์ไซส์ทลายพุง แคน หยอย โอ ปลื้ม สี่โปลิส หุ่นใหญ่ไซส์ 100 กิโล up แห่งสภ.สะพานชัน ผู้พลาดการจับโจรปล้นทองด้วยเหตุผลสุดตะเตือนไต รถตำรวจไล่ผู้ร้ายไม่ทันเพราะน้ำหนักเกิน ทำให้ทั้ง 4 ต้องเจอบทลงโทษด้วยการลดน้ำหนักให้ได้ 30 กิโลใน 3 เดือน ตามคำสั่งของผู้กำกับจอมเฮียบผู้มีคติประจำใจ จะไม่ยอมให้ตำรวจไทยเสียภาพพจน์แม้แต่ปลายขี้เล็บ ร้อนถึงผู้กองเจตผู้หมวดหุ่นดีมาดกวน หัวหน้าของสี่จ่าที่อาสามาเป็นเทรนเนอร์จำเป็น เคี่ยวเข็นให้ทั้งสี่ต้องฟิตเพื่อความ firm กับสารพัดตำราที่งัดมาช่วย ทั้งวิ่งทั้งปะทะกับเกมกีฬาสุดโหด แต่1 เดือนผ่านไปหุ่นของสี่หนุ่มก็ไม่ได้ผอมเพรียวลงแม้แต่น้อย ผู้กองเจตจึงต้องใช้มาตรการขั้นสุดด้วยการอัด cardio เต็มคลาส คุมแคลอรี่เต็มคอร์ส และจัดอาหารคลีนแบบเต็มขีด สี่หนุ่มฝึกหนักจนแทบอ้วกออกมาเป็นผัก ขณะที่ใจก็ฝักใฝ่แต่หมูกระทะ อาหารสุดโปรดประจำแก๊ง แต่ท่ามกลางการออกกำลังกายจนร่างแทบสลาย ก็ยังมีสิ่งที่ทำให้จ่าทั้งสี่ได้ชุ่มฉ่ำใจ ดุจมีโอเอซิสผุดขึ้นมากลางทะเลทราย นั่นคือครูฝึกสาวสุดน่ารักที่ชื่อมีน ผู้มาพร้อมท่าเต้นซุมบ้าแดนซ์อันแสนคึกคัก พาให้สี่หนุ่มกระชุ่มกระชวยขึ้นทันตาเห็น โดยเฉพาะจ่าแคนที่ดูเหมือนจะปิ๊งมีนตั้งแต่แรกพบ แล้วเรื่องหนักอกก็มาเยือน เมื่อรถขนเงินของธนาคารดัง ถูกแก๊งโจรลึกลับฉกเงินสด 5 ล้านบาทขายเข้ากลีบเมฆในเวลากลางวันแสกๆ โดยใช้เวลาปล้นเพียง 13 วินาที คดีนี้ทำให้สายสืบหุ่นใหญ่ทั้ง 4 ต้องพักการลดน้ำหนัก เพื่อสลับกับการตามสืบคดีแก๊ง 13 วิ คดีร้อนก็ยังไม่คลี่คลาย จ่าทั้ง 4 จะเลือกทุ่มเทให้กับอะไร ระหว่างการลดน้ำหนักให้ได้เพื่อเอาตัวรอด หรือต้องจับผู้ร้ายให้ได้เพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรีที่ครั้งหนึ่งเคยทำพลาด ให้กลับมาเป็นที่ยอมรับของคนในกรม โอเวอร์ไซส์ทลายพุงจะมาไขคำตอบในโรงภาพยนตร์นะคะ
สุขภาพร่างกายอ่อนแอ มีความเสี่ยงโรคหัวใจไตไขข้อเบาหวานความดันไม่ผ่านการประเมินกูว่าตายเหอะ
Tim, look who's here.
Meet your new baby
คุณเคยสงสัยในตัวน้องของคุณหรือไม่ บางครั้งก็เหมือนจะพูดรู้เรื่อง แต่พอเอาเข้าจริงก็ไม่ใช่ พบกับแอนิเมชันเรื่องใหม่ของค่ายแห่งความฝันอย่าง DreamWorks ที่จะทำให้คุณคิดถึงน้องตัวแสบที่บ้าน ทิมเด็กชายที่มีครอบครัวแสนสมบูรณ์แบบ แต่แล้ววันหนึ่งชีวิตของเขาก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ เมื่อพ่อและแม่กลับมาบ้าน และพาน้องชายซึ่งเป็นสมาชิกใหม่ของบ้าน เป็นเด็กทารกน้อยน่ารักใส่สูทดำและชอบถือกระเป๋านักธุรกิจ ทิมเริ่มสงสัยในตัวน้องชายของเขาก่อนที่เขาจะพบความจริงที่ว่าน้องชายคนใหม่ของเขานั้นไม่ใช่แค่เด็กทารกธรรมดา
Hunger strikes. They're very disoriented. But I think the kid might be onto me.
Hands up, baby!
Ah! Poop duty! Goo Goo Gaga.
No, you can really talk!
Fine. For a spicy tuna roll right about now. Get yourself a little something.
เมืองแห่งหนึ่งในรัสเซียที่ยานเอเลี่ยนตกลงมาใส่ สร้างความเสียหายให้แก่ตัวเมือง เมื่อโลกถูกรุกรานด้วยการเยือนของสิ่งมีชีวิตนอกโลกที่มีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าและอันตรายยิ่งกว่า การเข้ามาของมันได้สร้างความเสียหายอย่างยิ่งใหญ่ ทั้งบ้านเรือนถูกทำลายและผู้เสียชีวิต มนุษยชาติอาจต้องตกภายใต้หายนะที่อาจหมายถึงจุดจบของโลก การต่อสู้เพื่อปกป้องโลกไว้อาจต้องใช้ทั้งกองทัพ หรืออาจเป็นเพียงคนไม่กี่หยิบมือที่พร้อมแลกด้วยชีวิต
Мы ни на кого не нападали! Это наша земля! Наша земля!
А мы из Чертанова.
People started saying she was a witch. If you knocked on her door, she would come and get you.
เรื่องราวของเจสผู้เป็นแม่ที่พยายามจะขอสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูก หลังจากที่เธอถูกพรากลูกสาวจากกลุ่มคุ้มครองเด็กเมื่อ 9 ปีก่อน เธอตั้งสัตย์ปฏิญาณไว้ว่าเธอจะปรับปรุงตัวเอง ถือศีลกินเจแลกกับการได้ลูกกลับคืนมา ในขณะเดียวกันโคลอี้ลูกสาวของเจส เธอดันไปลองของกับตำนานเมืองที่ว่ากันว่า หากใครไปเคาะประตูบ้านแม่มด2 ครั้ง นางจะออกมาไล่ล่าเอาชีวิต เรื่องราวหลังจากนั้นคือมหกรรมความหลอนขนหัวลุก เมื่อผีร้ายจากบ้านร้างโผล่ออกมาเล่นงานโคลอี้จนแทบสติแตก เดือดร้อนถึงผู้เป็นแม่ที่อยากจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ด้วยการออกโรงปกป้องลูกสาวจากภัยมืด
Who are you?
หลังจากภาพยนตร์ผีระทึกขวัญเรื่องอาปัดของผู้กำกับหญิงรุ่นใหม่ ฝนคณิษฐาขวัญอยู่ ประสบความสำเร็จอย่างสูงเมื่อครั้งออกฉายในปี 2558 และได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าชิงรางวัลออสการ์ครั้งที่ 89 สาขาภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยมเมื่อปีที่ผ่านมา และล่าสุดสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลก็พร้อมปล่อยภาพยนตร์ฉบับสมบูรณ์แบบในชื่อเปรตอาบัติที่จัดเต็มด้วยการเพิ่มฉากและขยายเรื่องราวของตัวละครมากขึ้น ตัดต่อเรียบเรียงและเล่าเรื่องราวผ่านมุมมองใหม่ รวมถึงนำฉากที่ถูกตัดออกไปกลับเข้ามาอีกครั้ง เพื่อความชัดเจนของเนื้อหาที่ผู้กำกับต้องการสื่อสารมาตั้งแต่แรก ผู้กำกับเผยว่าหนังฉบับนี้เป็นเวอร์ชั่น Director's Cut โดยจะขยายความเล่าผ่านมุมมองของเปรตในเรื่องราวที่เกิดขึ้น และการเฝ้ามองตัวละครที่กำลังจะทำผิด รวมถึงขยาย background ของตัวละครอื่นๆด้วย เพื่อความชัดเจนและสมบูรณ์แบบของเรื่องราวและอรรถรสของหนัง เปรตอาบัติพร้อมให้พิสูจน์บาปขั้นสุดไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดในโรงภาพยนตร์
ว่าคนที่ทำบาปหนักมากๆ ต้องเกิดมาเป็นเปรต
เปรต ท่านเนี่ยมันอาบัติ
และเช่นเคยก่อนที่จะไปดูหนังกัน อย่าลืมเช็ครอบฉายจริงกันด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่นานาด้วยนะคะ และที่สำคัญถ้าไม่อยากพลาดคลิปของพี่นานา ให้กดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย